ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับคลิปนี้ก็ มาเอาถ่านใส่กระสอบกันบ้างนะ คลิปที่แล้วก็ใส่กระสอบไปแบบใส่เอาไปเพื่อ ยังไงล่ะเขาเรียก <laughs> ใส่ไปเพื่อใช้ที่บ้านเฉยๆนะคลิปนี้จะมาโชว์สเต็ปการเอาถ่านใส่กระสอบ ในลักษณะ ใส่ไปขาย <laughs> โอเคไหม มันต่างกันตรงไหนนะฮะ มันต่างกันหลายตรงเลยแหละ <laughs> เนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ มา เหนื่อยนะครับเพื่อน ใส่อุปกรณ์ป้องกันหมดแล้ว โอเคไหม นี่ ผ้าบับนะฮะป้องกันฝุ่นอันนี้ถุงมือ มาเอาอุปกรณ์ของเรามาทีนี้ ถุงถ่านนะครับกระสอบถ่าน เนาะนี่ เรียบร้อยนะครับ แหกถุงออกเพื่อนๆนี่ ไปลงไปดูกันข้างล่าง ที่เดิมเพื่อนๆ เอา โกยเข้าไปนะครับ คือ เพื่อนๆจะเห็นนะว่าผมเนี่ยจะหยิบแต่ที่มันเป็นก้อนเข้าไปในถุง เนาะ ไอเศษเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยโยนเข้าไปหรอกนะเพื่อนๆถามว่าทำไมนะ โดนบ่นมาเยอะนะถ้าโยนเศษเล็กๆน้อยๆเข้าไปนะครับ เนี่ยเราก็จะเอาเป็นก้อนเป็นก้อนเข้าไปเนาะเพื่อนๆไม่เหมือนกับการที่เรากรอกถ่านไว้ใช้เองนะเพื่อนๆนะ โอเคไหมถ้ากรอกถ่านไว้ใช้เองเนี่ยจะเป็นเศษเป็นผงเป็นอะไรเราก็ กรอกใส่ได้เลยนะครับ แต่ก็มีคนเผาถ่านหลายคนนะ เขาจะเริ่มจากการโกยเอาไอ้ เนี่ย เศษปนๆของถ่านเนี่ย เข้าไปในถุงก่อนนะ สักประมาณ1/4ของถุงค่อยเอาที่เป็นก้อนเข้าไป แต่ผมไม่นะถ้าผมกรอกขาย <coughs> เนี่ยผมก็จะเอาก้อน เล็กๆนะครับ เข้าไปบ้างอยู่เหมือนกันแหละ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับป่นดูดิไม่ได้ถึงกับเป็นถ่านป่นนะเพื่อนๆ ใส่เข้าไป1/4เขย่าครับ เพื่อนๆบอกมันป่นตอนมึงเขย่านี่แหละ <laughs> ไม่ป่นเพื่อนๆถ่านแข็งแกร่งกว่านั้นเยอะ เก็บเข้าไปเพื่อนๆ พอมันถึงประมาณ1/2ของถุงนะครับเพื่อนๆเงยหน้าขึ้นมาดูกันหน่อย โอเค พอมันถึงประมาณ1/2ของถุงนะเลยขึ้นมานิดหน่อยเขย่าอีกที โอเคนะครับเพื่อนๆ ถ่านเราจะแน่นมากนะตอนนี้ แน่นเปรี้ยพอสมควรนะครับ ใส่เข้าไปอีกฮะ อันนี้ใส่เลย3/4ของถุงขึ้นมาแล้วนะครับ เขย่าอีกทีครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ จากนั้นใส่ให้เต็มนะครับ ล้นขึ้นมานิดหน่อยนะเพื่อนๆนะ นี่ เห็นไหม ใส่ให้ล้นขึ้นมานิดหน่อยแบบนี้นะครับ เขย่าอีกทีฮะครั้งสุดท้าย ไม่ค่อยจะลงแล้วนะครับรอบสุดท้าย โอเคครับเพื่อนๆได้ถ่านค่อนข้างแน่นดีแล้วถุงนี้นะ มาดูต่อนะครับ หลังจากที่เรา กรอกถ่านเต็มถุงแล้วนะเพื่อนๆสำหรับสเต็ปการกรอกขาย ให้เพื่อนๆคัดถ่าน แท่งสวยๆยาวๆมา เรียงให้มันนูนเป็นหลังเต่าขึ้นนะครับ มาดูกัน ทำยังไง นี่ เห็นไหม ถ่านเป็นแท่งนะครับเป็นลำ วางไป ปั๊บเข้าไป นี่ก็วางไปปั๊บเข้าไป เห็นไหม ให้มันเลยปากถุงขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมขอเรียงก่อนแป๊บนึง ก็ใช้พุงนะฮะในการหักถ่าน โอเค นี่ ใครมี พุงที่ใหญ่เท่าผมก็ทำได้นะ ท่านี้ <laughs> โอเค อันนี้คือสเต็ปเรียงขายนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวขอเติมอีกนิดนึงนะครับเพื่อความดูดี เวลาเราเอาไปขายเนี่ยมันต้องดูดีไว้ก่อนเพื่อนๆ น่าจะดีพอสมควรนะครับ มาดูกันนะครับ ถ่านของเราเนี่ยมันจะนูนขึ้นมาเป็นหลังเต่านะเพื่อนๆเห็นไหม สวดเจ้งเพ่งขึ้นมา <laughs> โอเคปะ นูนเป็นหลังเต่าขึ้นมาในลักษณะนี้เลยนะครับ อันนี้คือสเต็ปเรียงขายแล้วดูลายไม้ที่เรียงฮะ นี่ เห็นไหม อันนี้เขาเรียกว่าท่อนโชว์ฮะ ข้างในเป็นก้อน ตามที่เห็น โอเคปะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะว่าเฮ้ยไอ้ที่เขย่าเยอะๆเนี่ยข้างล่างไม่ป่นหมดแล้วเหรอ ป่นเป็นบางส่วนฮะเพื่อนๆมันจะเหลือ ที่เป็นฝุ่นถ่านจริงๆอะเหลืออยู่แค่นี้นะครับ ประมาณเนี้ย เนาะถามว่าทำไมถึงเหลือประมาณนี้ ทั้งๆที่ ก็ไม่ได้เอาถ่านที่แบบ ป่นใส่เข้าไปเหตุผลเพราะว่าเปลือกมัน เพื่อนๆ แล้วก็ถ่านก้อนเล็กๆที่มันติดมือเรา โอเคไหมมันก็ต้องมีบ้างนะครับ แต่บางคนที่เขาใส่ใจและละเอียดจริงๆเนี่ยก็ไม่มี เนาะแต่ปัญหาคือ ให้มันทำฮะ เราทำประมาณนี้ก็โอ้โห ถือว่าโอเคแล้วนะครับ จากนั้นเพื่อนๆ เอาเชือกฟางมานะครับ ก็ประมาณ1 วาเหมือนเดิมนะเพื่อนๆแต่มันจะต้องยาวขึ้นนิดหน่อยเพราะว่า ฐานของเรามันฟูอองหลองนะครับ โอเคไหม มันฟูขึ้นมาจากปากถุง นี่ ผมก็จะเหลือปลายมันนะประมาณสัก40 เซน โอเคไหม แล้วก็วัดจากไอ้จุดที่ผมจับปลายมันเนี่ย ไปอีกวาหนึ่ง ตรงเนี้ยคือจุดตัดนะครับ ตัดเลยปั๊บนี่ โอเคไหม เชือกเส้นนี้ยาวประมาณ3 เมตร 40นะครับ จากนั้นนะ คลี่มันออกนะเพื่อนๆถ้าฟางใครบางๆก็อย่าทำแบบนี้ บังเอิญฟางผมหนา ฉีกแบ่งครึ่งนะครับ ขี้ฝุ่นเข้าตา โอเค ได้เชือกฟางมาแล้วนะครับ มัดเข้าไปกับเข็มเย็บนะครับ เนาะไม้ไผ่นี่แหละเพื่อนๆเนาะ ไม่ต้องไปซื้อก็ได้นะเราไม้ไผ่เอาแบบผมนี่ก็ได้นะครับ แต่ก็เสี้ยมปลายให้มันแหลมๆหน่อยแค่นั้นเอง เนาะ คือผมซื้อมาแล้วผมเป็นพวกสะเพร่าเพื่อนๆหายบ่อย อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับเย็บครับเพื่อนๆสเต็ปเหมือนเดิม เนาะ แทง นอกแทงในออกนอกนะครับ นี่ ผมจะทำเร็วๆแล้วกันนะ นี่ นะครับ ผิดสเต็ปนะเพื่อนๆเอาใหม่ ดอกแรกเนี่ยนะ มันต้องคอสข้ามมาก่อนนะครับ เชือกฟางของเรามันต้องข้ามมาอย่างนี้ก่อน เห็นไหม เห็นอยู่เนาะ นี่ข้ามมาฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับ ดอกที่สองนะอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ มือหนึ่งต้องจับเชือกฟางไว้นะเพื่อนๆ นี่ ฝั่งเดียวกันเสร็จค่อยคอสข้ามมานะฮะ นี่ มือก็ จับทรงแต่งฐานของเราไว้ด้วย นี่ จากนั้นนะฮะฝั่งนี้ ขวางนะครับทีนี้ นี่ ม้วน แทงคืนนะแทงลอดใต้คืนกับ ทางที่เราดึงมาเนี่ย ทำงี้ แล้วก็มาฝั่งนี้ แทงเข้าไป ในออกนอกเพื่อนๆหลักการ ชิบหาย มันแน่นไปเพื่อนๆแน่นไป อ่ะ หลุดไปก้อนหนึ่งไม่เป็นไรนะครับ แทงในออกนอก นี่ นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้เหมือนเดิม นะ อาการเหมือนจะไม่ถึงเพื่อนๆ <laughs> มันเต็มไป <laughs> อ่ะม้วนไปนะครับแทง สวน งัดคืน แทงสวน คืนนะครับ แล้วก็มาแทงฝั่งนี้ พอดีนะครับเพื่อนๆ ก็ค่อยๆเอา แกะเชือกฟางออกจากไอ้ เข็มของเรานะครับ เนี่ยแล้วก็ มัดปลาย ของผมเหลือหมิ่นมากนะ เรียบร้อยเพื่อนๆมาดู ว่ามันต่างกันกับไอคลิปเมื่อกี้อย่างไร นี่ เห็นไหม โอ้โห นะฮะ เห็นแล้วอยากซื้อไหมเพื่อนๆแบบนี้ นี่ นะครับ แน่นตึกนะ ยกเพื่อนๆ ขึ้นเป็นลำ เห็นไหม โยนฮะ เป๊ะ เนาะ ไม่มีหักกลางไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับนี่ ขึ้นไปอยู่กับเพื่อนเขาแล้ว โอเคไหมเพื่อนๆ อ่ะ ก็รีวิวให้ดูละสองแบบนะเพื่อนๆ ทั้งแบบทำขาย แล้วก็แบบทำไว้ใช้ <laughs> ก็หวังว่าจะเป็นที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็น สิ่งที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะก็ทำให้ดูได้แค่นี้แหละนะฮะมีอะไรก็ถามเข้ามาได้นะเพื่อนๆนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีทุกๆคนครับ